รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าคุณมีคุณสมบัติ แล้วยังมาขาดคุณสมบัติแล้วมาสมัครเนี่ยมีโทษจำคุกนะมองคดีนี้จะไปยังไงต่อหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
ผมว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไปต่อยากนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่องความเป็นสื่อซึ่งฝั่งผู้ร้องเนี่ยพยายามบอกว่าพิธารู้อยู่แล้วเนี่ยมันมันได้ถูกพิสูจน์ไปแล้วว่าในแม้กระทั่งในที่ประชุมเองเนี่ยความเป็นสื่อของ
ครับ
ไอ ที วี นะครับในการประชุมครั้งล่าสุด ยี่สิบหก เมษายนเนี่ย ฝ่ายผู้บริหาร ไอ ที วี เองก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับแผนการทำธุรกิจต่อไปจะเป็นยังไงก็ยังไม่รู้แล้วตอบแล้วตอบถึงขั้นว่าแม้กระทั่งที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยก็ยังไม่บอกว่าควรจะทำอะไรที่เป็น
อ่ะ
option ที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นในเมื่อผู้บริหารบริษัทยังไม่รู้นะครับในเมื่อ ที่ปรึกษาทางการเงินยังไม่รู้เนี่ยคุณพิธาซึ่งถือหุ้นนะครับ พิธาไม่ได้ถือหุ้นด้วยซ้ำเขาเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
นะครับแทนผมก็เผลอพูดเรื่องนี้ไปต้องขอโทษพิธาไม่ใช่ผู้ถือหุ้นด้วยซ้ำเขาเป็นผู้จัดการมรดกให้ให้คนในครอบครัวเขาเพียง สี่หมื่น หุ้นหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยมากเนี่ยนะครับยิ่งไม่มีทางรู้ใหญ่และตัวแทนผู้ถือหุ้นใหญ่ ซึ่งเป็น คนที่อยู่ในที่ประชุมด้วยคือคุณกิมเนี่ยยังไม่รู้ว่าบริษัทตัวเองจะทำอะไรเพราะฉะนั้นพิธาซึ่งถือหุ้นเพียงแค่
ศูนย์จุดศูนย์
ขอโทษนะครับไม่ถือหุ้นนะครับเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับศูนย์จุดศูนย์สามห้า
อืม
ไม่มีทางรู้รู้เรื่องนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย มันจบแล้ว
ครับ
นะครับจากเรื่องของหลักฐานเรื่องการประชุมคลิปเสียงทั้งหมดเนี่ยนะครับ เรื่องหนึ่งห้าหนึ่งจบแล้วนะครับแม้กระทั่งเรื่องของข้อกล่าวหาของฝ่ายซึ่งอ้างว่าพิธาถือหุ้นสื่อเนี่ยผมคิดว่าจบหมดแล้วโดยปริยาย
อืม หลังจากรับรองผลเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยมันจะไปเข้ารัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง แล้วอันนี้จะเป็นสสสวเข้าชื่อได้
ครับ ใช่
ยื่นถอดถอนหรือกกต.เห็นความปรากฏก็ส่งเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันตอนนี้คนคาดการณ์ว่ามันจะไปช่องทางนี้ส่งศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆอาจารย์ศิโรตม์คิดว่ายังไงแล้วหนึ่งห้าหนึ่งมันโอเคมันอาจจะเรื่องอาญาแต่มันถ้าในคดีในทางการเมืองเนี่ยมีข้อสงสัยมีมูลเหตุนิดนึงก็ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญไปวินิจฉัยต่อถ้าศาลรับคำร้องเกิดสั่งยุติยุติปฏิบัติหน้าที่มีผลต่อการโหวตนายกรัฐมนตรี
ใช่ อืม อืม ผมว่าถ้าอย่างนั้นคนจะยิ่งมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งทางการเมืองเช่นบางท่านบอกว่าเทียบเคียงกับกรณีคุณศิระเจนจาคะว่าเคยมีกรณีแบบนี้แต่ว่ากรณีคุณศิระเนี่ยได้ถูกศาลตัดสินไปแล้วนะครับมีหลักฐานเป็นที่ยุติว่าคุณศิระเนี่ยได้ได้ได้เคยถูกจองจำในเรือนจำจริงๆแต่กรณีพิธาเนี่ย ไม่มีหลักฐานอะไรในโลกที่ชี้ได้อย่างนั้นนะครับยิ่งไปกว่านั้นคือไม่มีคำตัดสินของศาลตรงไหนที่ชี้ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นหากกกต.นะครับทำแบบที่สังคมคาดกันก็คือยื่นเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็สวนะครับหรือว่าบางกลุ่มอาจจะยื่นเรื่องไปด้วยแล้วใช้เป็นข้ออ้างในการบอกว่าเพราะฉะนั้นอย่าเสนอพิธาเป็นนายกเนี่ยผมว่าสิ่งที่คนจะเริ่มเริ่มรู้สึกนะครับคือทั้งหมดเนี่ยคือเรื่องการเมืองแน่นอนแล้วเพราะคำตัดสินของศาลยังไม่มียิ่งไปกว่านั้นวัตถุของคดีต้นเรื่องทั้งหมดเนี่ยมีร่องรอยให้น่าสงสัยเต็มไปหมด รับการดัดแปลงนะครับเรื่องของหลักฐานต่างๆซึ่งยังไม่มีคำตอบว่าเกิดจากใครนะครับการรับลูกของคำร้องต่างๆซึ่งยังมีความคลุมเครือเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือเงื่อนไขทางกฎหมายซึ่งไม่อนุญาตให้ใครใช้กรณีนี้เนี่ยเป็น เงื่อนไขทางการเมืองในการสกัดพิธา
คือไม่คือไม่ใช่ว่ากกตจะเป็นแค่ทางผ่าน
ได้เลย ไม่
มีอะไรมาแล้วก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้หมด
เขายังคือผู้บริสุทธิ์อยู่นะเวลานี้พิธาเขายังคือผู้บริสุทธิ์อยู่แล้วเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเพราะเขาเป็นผู้จัดการมรดกแกนหลักของเรื่องทั้งหมดนี้คือความเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยเท่ากับถือหุ้นหรือเปล่านะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ในแง่ข้อกฎหมายนักวิชาการอาจารย์นิติศาสตร์จุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นที่น่านับถือจำนวนมากในแง่วิชาการเนี่ยพูดตรงกันแล้วว่าความเป็นผู้จัดการมรดกไม่ใช่คนถือหุ้น
อาจารย์แต่ถ้าผมมองกลับอีกด้านหนึ่งสวก็อาจจะบอกว่าอ่ะมันมีอันนี้ก็จริงแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในระหว่างการพิสูจน์ไงเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโหวตไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหาทีหลังมาสอยมันจะ เสียเวลาเปล่าๆก็พักก่อนดีไหมเอาคนอื่นขึ้นมาก่อนอ่ะอาจจะมีมุมมองอย่างนี้จากสมาชิกวุฒิสภาอาจารย์
ก็เป็นมุมมองของสวซึ่งเราเรารู้อยู่แล้วว่าสวจำนวนมากขณะที่พูดเรื่องพิธาก็พูดเรื่องของการควรจะมีนายกคนนอก
ครับ
ใช่ไหมบางคนก็พูดอยู่แล้วว่าถ้าเกิดพิธาเป็นนายกยังไงพวกเราก็ไม่โหวตเพราะฉะนั้นคำพูดในลักษณะนี้มันยิ่งสะท้อนว่าฝ่ายซึ่งพยายามจะบอกว่าเรื่องของการไอทีวีนะครับเรื่องของหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมีมูลทางกฎหมายเนี่ยยิ่งมีแรงจูงใจทางการเมืองอยู่เบื้องหลังเพราะทุกคนที่พูดเรื่องนี้เนี่ยหลังจากพูดเรื่องพิธาเสร็จก็พูดต่อว่าเราควรจะมีนายกคนนอกหลังจากพูดเรื่องพิธาเสร็จก็พูดต่อว่ายังไงก็ไม่เลือกก้าวไกลเป็นนายกหลังจากพูด
คือใจจะไม่โหวตอยู่แล้ว
เขาพูดทุกเรื่องที่พรรคก้าวไกลแถลง <laughs> นะครับว่ายังไงก็ไม่โหวตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือจิ๊กซอว์หนึ่งแค่นั้นเองเพื่อจะทำให้อเจนดาหรือวาระที่จะไม่โหวตเนี่ยมันมีข้ออ้างมากขึ้นแต่ประเด็นคือเรื่องอื่นที่เขาอ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องซึ่งอาจจะยังพอฟังได้ว่ามันมีความเห็นที่แตกต่างกันแต่กรณีนี้มันเป็นเรื่องทางกฎหมาย
ครับ
เมื่อมันไม่มีกราวทางกฎหมายหรือมันไม่มีรากฐานทางกฎหมายรองรับไม่มีคำตัดสินอะไรรองรับสวไม่มีสิทธิ์เอาความระแวงของสวเป็นเหตุในการบอกว่า
ครับ
ประชาชนไทยนะครับที่วันที่สิบสี่พฤษภาคมได้เลือกก้าวไกลเป็นพรรคอันดับหนึ่งเนี่ยหมดโอกาสได้พิธาเป็นนายกอย่างที่ประชาชนเลือกความสงสัยของสวมีได้แต่ทั้งหมดต้องเป็นเรื่องที่สวบริหารจิตใจตัวเองว่าคุณสงสัยพิธาจะบอกว่าเมื่อสวสงสัยพิธาห้ามพิธาเป็นนายกไม่ได้สวไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นในประเทศนี้
ครับ ครับผู้การในฐานะอดีตผู้การกองปราบพอมันเป็นหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยมันเป็นคดีอาญานะ
ใช่ครับมันเป็นคดีใหญ่
แล้วหนึ่งห้าคดีอาญาเนี่ยเราก็จะท่องกันมาตลอดว่าต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบริสุทธิ์
ผู้บริสุทธิ์ครับ
แล้วก็ถ้ามีความสงสัยต้องยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยใช่ไหมครับพอมันมีคลิปนี้ออกมาไม่ตรงกับบันทึกในลายลักษณ์อักษรเนี่ยมันส่งผลในทางคดีอาญายังไงครับผู้การ
ประโยชน์ ใช่ครับใช่ครับ เออชัดเจนครับคือพูดง่ายๆว่าเออยังบอกว่าสสอาจจะร่วมชื่อแล้วเพื่อฟ้องไปยังศาลยื่นให้ประธานศาลส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาในเรื่องของรู้อยู่แล้วเนี่ยนะผมว่ามันต่างกันครับกรณีศิระเหมือนกันฮะศิระเนี่ยรู้อยู่แน่เพราะติดคุกมาแต่พิธานี่ไม่ใช่นะครับพิธาไม่ได้รู้ว่าตัวเองถือหุ้นนะครับและอำนาจก็ไม่มีที่ไปถือหุ้นเพียงแต่มีหน้าที่ไปจัดการหุ้นเท่านั้นเองนั่นคือคือความที่เขารู้เท่านั้นเองผมอยากรู้ว่าเมื่อความจริงปรากฏชัดโดยเฉพาะเทปคลิปอันนี้ออกแล้วคนที่จะไปร้องไปฟ้องพิธาเนี่ย เข้าใจใช่ไหม เข้าใจแล้วเนี่ยคือจะไปพาดเกี่ยวกับความผิดทางอาญาอีกความความผิดหนึ่ง
หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ย
จากไม่ใช่จากสองเจ็ด สอง <laughs> ที่จะต้องโดนสองเจ็ดสองนะครับถ้ารู้อยู่แล้วว่าเขาบริสุทธิ์และยังไปกลั่นแกล้งเขาเนี่ย
อ๋อจะเป็นอีกอันนี้กรณีฟ้องกลับแล้ว
นะครับ อ่า ใช่ครับนั่นจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งผมก็เชื่อว่าบรรดาท่านสสที่อยู่ในสภาเนี่ยไม่มีท่านใดจะเซ็นชื่อให้หรอกครับนะฮะที่
อืม
มีท่านหนึ่งอยากจะให้สสเซ็นชื่อไปเพราะประเด็นมันไม่มีมันไม่มีประเด็นของการถือหุ้นอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็จบนะฮะจบแน่นอนผมคิดว่ามันเป็นหัวใจอันหนึ่งที่เราต้องเข้าใจโดยบริบทชัดเจนแล้ว
คือ ครับ
นะครับแล้วก็ สัญญาณของ เสียงที่มาเนี่ยผมคิดว่านำเข้าสู่กระบวนการ ของการพิสูจน์ตั้งแต่แรกส่งกกตเป็นทั้งแพ็คนะครับให้กกตเก็บเป็นหลักฐานเป็น original ซะมันจะได้ถูกเรียกเมื่อศาลใดอาจจะเรียกได้นะครับอย่าให้หรือกกตเองเมื่อบอกว่ารู้แล้ว รู้แล้วนะตอนนี้รู้รู้หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งก็ต้องเรียกหลักฐานอันนี้มาจากเจ้าของนะครับเพื่อเอามาเก็บไว้นะเป็นหลักฐานในการสั่งคำร้องนี้นี่คือสาระสำคัญครับครับ
ครับ อืมคือตอนนี้ในทางกฎหมายก็พูดกันอยู่สองฉบับพรบบริษัทมหาชนอันนี้กรณีผู้ประชุมคนเซ็น
ครับ
ถ้าไปปลอมแปลงอะไรอันนี้ต้องรับผิดชอบ
นั่นนั่นอีกกฎหมายหนึ่ง
อันนี้มีโทษมีโทษแน่นะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือพรบสสมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามผู้ใดกระทำการอันเป็นเท็จให้ผู้อื่นเข้าใจผิด
ครับ ใช่ครับต้องรับโทษ
อันนี้ก็กรณีฟ้องกลับได้เหมือนกันแต่ผมคุยกับอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเมื่อวันศุกร์หลังจากที่มีข่าวว่ากกตยกคำร้องแล้วก็จะไต่สวนเรื่องหนึ่งห้าหนึ่งอาจารย์สมชัยตั้งข้อสังเกตกลับกันว่าการที่กกตยกเอาคดีอาญาขึ้นมา
ได้ครับ
เผลอๆอาจจะไปก่อนเรื่องศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแปลว่ากกตมีความมั่นใจอะไรบางอย่าง
ผมเชื่อว่านะครับ
ตอนเคสคุณธนาธรเนี่ยศาล ให้ขาดคุณสมบัติก่อนแล้วค่อยหยิบผลคำวินิจฉัยนั้นไปเล่นงานในคดีอาญาแม้สุดท้ายอัยการจะสั่งไม่ฟ้องก็ตามเนี่ย
ใช่ครับ
พอกกตมั่นใจเอาเรื่องอาญาหนึ่งห้าหนึ่งมาพูดเลยเนี่ยแปลว่าเขาต้องมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าผู้การครับ
เอ่อประเด็นสำคัญคือเขาเข้าใจชัดเจนเลยนะครับว่าคดีเนี่ยใช้หนึ่งห้าหนึ่งมาเนี่ยคือต้องการใช้กฎหมายที่เข้าสู่กระบวนการสามศาลนะครับแล้วผ่านขั้นตอนปกติของที่ทุกคนถูกกล่าวหานะครับสิทธิตามมาตรา ยี่สิบเก้า ของรัฐธรรมนูญเนี่ยคือเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องต้องปรากฏขึ้นชัดเมื่อปรากฏขึ้นชัดเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องคือ law enforcement คือกกตเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ให้ขาดหรือให้ปราศจากข้อสงสัยแต่นี้มันมีข้อสงสัยทั้งหมดเนี่ยมันก็ต้องยกเลยนะครับเพื่อให้ขาดไปเลยนะครับนั่นคือประเด็นสำคัญที่ผมคิดว่ากกตนี่ฉลาดพอสมควร
อืม อืมถ้าอย่างนั้นยังเหลือขั้นตอนอะไรในสกัดสกัดกั้นคุณพิธาอีกผู้การ
อืมก็อยู่ที่การโหวต <laughs> มือมือที่จะเข้าครับแต่ผมคิดว่ามือที่จะเข้าเนี่ยในสภาหลังจากเดือนมิถุนาไปแล้วเนี่ยคงครบคงครบนะครับคงครบพอที่จะโหวตได้แน่นอน
เชื่อเชื่อว่าไปถึงเสียงสว
ใช่ครับ
แล้วคดีไอทีวีก็น่าจะเคลียร์ได้
เคลียร์ครับคือตอนนี้จบแล้วฮะจบผมคิดว่าจบใครมาร้องต่อเนี่ยต้องมีหลักฐานอื่นปรากฏ
ผู้การประมาทไปหรือเปล่า
ไม่ประมาทครับ
ตอนยุบพรรคอนาคตใหม่อาจารย์ปิยบุตรก็พูดแบบนี้
ครับ
กู้เงินหัวหน้าพรรคไม่ผิดตอนคุณธนาธรถือหุ้นวีลักษณ์มีเดียก็มั่นใจแบบนี้เหมือนกันครับผู้การสุดท้ายมันก็จบแบบเดิมฮะ
<laughs> อันนั้น อันนั้นมันเป็นความพิสดาร
ครั้งนี้มันจะต่างจากในอดีตยังไงครับในสายตาผู้การ
ผมคิดว่าขณะนี้หนึ่ง ท่านเชื่อกระแสไหม กระแสมันกลายกลายเป็นความจริงเกิดขึ้นมามามากขณะนี้และกระแสที่อยู่ใน ยี่สิบสี่บวกสามเนี่ยคือยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันเป็น เกือบเป็นฉันทามตินะครับเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศแล้วที่มองเห็นจากข้อเท็จจริงทั้งหมดที่จะทำให้เรามีนายกที่เก่งที่สุดมีนายกที่ perfect ที่สุด เป็น เป็นอะไรเขาเรียกเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะทำให้ประเทศเราเนี่ยเจริญรุ่งเรืองผมถามว่าแล้วใครไม่รับเหรอครับ นายกแบบนี้นายกที่จะทำให้ประเทศเนี่ย upskill ไปอีกหลายเวอร์ชัน
ครับ
ในนี้คือสาระสำคัญที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงเนี่ยรองรับตีสแตมป์ให้แล้วนะส่วนเสียงน้อยเนี่ยที่เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องรับฟังด้วยนะรับฟังคือเราอยู่ร่วมกันสี่ปีแล้วก็เปลี่ยนผัดไปไปเท่านั้นเองนะครับ
ครับ